การแก้ไขรัฐธรรมนูญ จุดยืนที่ทำให้เกิดความขัดแย้งอย่างไร วันที่ 20 ตุลาคมนี้จะเป็นวันสำคัญสำหรับการเมืองไทยเมื่อกรรมาธิการ กมธ.พิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรัฐสภาจัดประชุมครั้งแรกเพื่อเลือกประธานและวางกรอบทำงานแต่ที่น่าสนใจคือจุดยืนของพรรคภูมิใจไทยที่ย้ำให้ชัดเจนว่าไม่แตะหมวด 1 และหมวด 2 ของรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรงในสังคม นายกรวีร์ ปริศนานันทกุล สส.บัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยเปิดเผยว่าพรรคภูมิใจไทยยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะส่งใครไปดำรงตำแหน่งประธานกมธ.แต่ไม่ได้ติดใจหากตำแหน่งนี้จะไปยังพรรคอื่นเช่นพรรคเพื่อไทยที่มีบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญด้านกฎหมายเช่นนายชูศักดิ์ ศิรินิลหรือนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมพรรคภูมิใจไทยถึงยืนยันจุดยืนไม่แตะหมวด 1 และหมวด 2 อย่างชัดเจนกรวีร์อธิบายว่าพรรคไม่ต้องการให้เกิดเงื่อนไขความขัดแย้งหรือความเห็นต่างอย่างรุนแรงในสังคมซึ่งอาจทำให้กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญล้มเหลว และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่พลาดไปการไม่แตะหมวด 1 และหมวด 2 ไม่ได้หมายความว่าพรรคภูมิใจไทยไม่สนใจการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่เพราะพวกเขาต้องการให้กระบวนการนี้เกิดขึ้นอย่างราบรื่นโดยไม่ต้องเผชิญกับความขัดแย้งที่รุนแรง คำถามที่น่าสนใจคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยไม่แตะหมวด 1 และหมวด 2 จะสามารถตอบสนองความต้องการของสังคมได้อย่างเต็มที่หรือไม่ หรือว่าจะทำให้กระบวนการนี้เป็นเพียงการแก้ไขเพื่อแก้ไขเท่านั้นโดยไม่สามารถแก้ไขปัญหาพื้นฐานที่เกิดขึ้นในสังคมได้ เราขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมติดตามการประชุมกมธ.ในวันที่ 20 ตุลาคมนี้และร่วมวิเคราะห์ว่าจุดยืนของพรรคภูมิใจไทยจะส่งผลต่อกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างไรพร้อมๆกับร่วมตอบคำถามว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้จะสามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สังคมต้องการหรือไม่